ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้จะมารีวิวก่อนส่งงานคืนลูกค้านะครับตัวนี้เป็นไมค์สแตนด์ Hytera นะครับก็ตัวนี้เพื่อนสมาชิกส่งมาให้ทำการดัดแปลงเพื่อใช้กับ ICOM 2200 นะครับตอนนี้ดัดแปลงแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ เสียบกับ 2200 นะครับเสียบหน้าเครื่องนะครับจอไม่วูบนะครับความถี่ไม่เลื่อนนะครับตัวนี้สามารถ TX ได้ 2 ด้านนะครับด้านซ้ายกับด้านขวานะครับมีไฟแสดงสถานะการ TX นะครับเป็นสีแดงนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายนะครับถ้ากด เปล่าๆนะครับก็ จะ เป็น กดปล่อยนะครับถ้าจะล็อกก็เลื่อนตรงนี้ลงมานะครับก็จะล็อกนะครับ ถ้าจะปลด ก็ ปลดขึ้นนะครับ ครับก็ตัวนี้ทดสอบนะครับก็ใช้งานได้เป็นปกติตามฟังก์ชันที่ดัดแปลงนะครับเสียงดังฟังชัดไม่บือไม่ฮัมนะครับ ก็คงมีเท่านี้ครับขอบคุณครับ